ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
บ้า
ขอบ
อุ้ยจิ้มตา
ได้ร้อยเดียวเหรอได้ร้อยเดียวเหรอ
แล้วทำไมแม่ถึงเลิกกับพ่อ
เจ้าชู้ไง เจ้าชู้ไง
แม่มาชี้อะไรผมล่ะ โอ้โหแม่ชี้มาเจ้าชู้อย่างนี้คูณให้แม่100 เท่า
คืนตรงไหนคืนตรงไหน
เอาคืนตรงไหน เอาคืนตรงไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดหน้าเซียร์รังสิตนะตลาดนัดเนี้ยมีของกินเยอะมากไปสนุกกันดีกว่าว่าทุกคนมีโชคหรือเปล่าโชคดีมีเงินใช้จ้าจริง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 
FC ตัวยงเลยค่ะ
ช่วงนี้โชคดีหรือโชคร้าย
โชคร้ายมาก
ทำไมถึงโชคร้าย
ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะแต่ว่า ผ่านอะไรมาเยอะมาก
อุ้ย โอ้โหเป็นเด็กตัวนี้ผ่านอะไรมาเยอะมากเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้โชคดีละพูดมาเลยออกมาดังๆ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
หวยรางวัลที่หนึ่ง
เล่นหวยด้วยเหรอพูดเล่นเหรอ
แล้ว ไม่ซื้อแล้วขอให้ถูกหวยบ้า อ้าวมาไปเขย่า ปึ๊บ อันนี้อ้าวได้สีแดงนะ
ขอบ
อุ้ยจิ้มตา บ้า ดวงมันไม่ดีจริงเลยนะได้เงินยังจิ้มตาเลยอ่ะเลือกเอาใบหนึ่ง
ขวาร้ายซ้ายดีค่ะเอาใบนี้
ดึงออกมา คูณสองโอ้
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ค่ะ
โอ้ยสาธุ จ๋าหอยอะไรอ่ะขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวข้าวซอย
ช่วงนี้โชคเป็นไงบ้าง
มีวันดีวันไม่ดีการค้าขาย
อ๋อถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอให้เป็นวันดีของแม่แล้วกันอ่ะเขย่าเลยจะได้มีเงินใช้บ้าง เขย่าออกแล้ว ได้สีเขียวที่20 <laughs> ลองจับดูเผื่อมันจะคูณ คูณ2วันนี้โชคดีเท่านี้ <laughs>
ยังดีค่ะยังดี
ขายอะไรจ๊ะ
ขายสลัดจ้ะ
ยายอายุเท่าไหร่ครับ
88
88เหรอ
88จ้ะ
88
ใช่
ทำไมยายแข็งแรงขนาดนี้
กินข้าวแกง
กินข้าวแกง
จ้ะ
อารมณ์ดีนะเสียงยังใสอยู่เลยนะ
ก็ลองขายสลัดได้อะ
ร้องยังไงจ๊ะ
สลัดค่ะ สลัดค่ะ
อ๋อ
สลัดเขาอร่อยนั่นของ
ต้องมาอุดหนุน
สลัดไฮโซ
ขยันอย่างนี้นะร่วมเล่นเกมกับเราหน่อย
ค่ะ
เขย่าให้หล่นเลยแรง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 ออกมาแล้ว สีแดงนะฮะสีแดงก็ได้แบงค์แดง
ได้ร้อยเดียวเหรอได้ร้อยเดียวเหรอ
แม่บอกได้100 เดียวเหรอไม่เอาไปไหนดูว่าจะคูณเท่าไหร่ ดึงออกมาคูณเท่าไหร่ คูณ2นะฮะโทรศัพท์เข้าพอดี ฮัลโหลจูนเหรอคูณ10เลยเหรออ้าวได้1,000 บาท
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้เยอะๆนะคะ
โอเค ร้านนี้ขายส้มตำเจ๊โอ่ง เจ๊โอ่งสวัสดีครับ
เจ๊โอ่งอ่ะน้องสาว
อ๋อเจ๊โอ่งคือน้องสาวแล้วแม่ อ๋อแม่เล็ก
พอน้องเขาไปทำงานก็เราก็เลยมาขายแทน
อ๋อเลยมาขายแทนมีส้มตำปลาร้าไหม
มีค่ะ
แล้วใช้น้ำปลาร้ายี่ห้ออะไร
ทำเอง
อ๋อทำเองเหรอ อ๋อนี่ อย่างว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยผมทำน้ำปลาร้าชื่อน้ำปลาร้าตาส้มปล่อย
โอ้หอมมาก
ของแม่ก็หอมแล้วนะ
เทลงไหนะรับรองลูกค้าบอกว่าหอมมาก
โอ้โหขนลุกเลยขนลุกเลยอ่ะ
น้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 อร่อยรวยรวยอร่อยรอยรอยรอยน้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 อร่อยรวยรวยอร่อย
อร่อยปรุงง่าย
น้ำปลาร้าตราส้มปล่อย อร่อยรวยรวยอร่อย
น้ำปลาร้าของอะไรคะ
น้ำปลาร้าตาส้มปล่อยจะเอาอันนี้ให้ไปชิมด้วย
แล้วถ้าอร่อยอะหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ถ้าจะหาซื้อนะแม่นะไปหาซื้อได้ที่บิ๊กซีท็อปไทยฟู้ดเฟสมาร์เก็ตตามตลาดไม่ว่าจะเป็นสี่มุมเมืองตลาดรังสิตแค่จำไว้ว่าน้ำปลาร้าตาส้มปล่อยการันตีโดยแม่เล็กของเรา มาถ่ายกันเฮ้ยโอ้ถ่ายคลิปด้วยเว้ย
ถ่ายน้องครับ
ละช่วงนี้นะโชคไม่ต้องช่วยแล้วนะขอแค่คุณมีความพยายามนะมิตรแท้ประกันภัยจะอยู่เคียงข้างคุณทุกความพยายาม ร้านไก่ต้มน้ำปลาแม่แตนนะฮะคนไหนแม่แตนแม่แตนอยู่นะดีครับแม่แตนสวัสดีจ้าขออนุญาตติดไมค์หน่อยเข้าไปข้างในดีกว่าเดี๋ยวผมเดินหานะ เอาละฮะแม่แตนแม่ขายอย่างนี้มานานแล้วเหรอฮะ
ถ้าขายไก่ต้มน้ำปลาอย่างเดียวก็น่าจะ17 ปีนะ
ขายไก่ต้มน้ำปลามา17 ปี
ค่ะแรกๆก็ขายไม่ดีหรอก เราไม่เคยขายแล้วลูกค้าเราก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย 2-3 เดือนน่ะก็เขาก็ติดใจเขาก็มาซื้อ
ป้าต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงคนกี่คนเนี่ย
เมื่อก่อนนี้ มีพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็ ป่วยไง
เอ้าพ่อแม่ป่วยด้วย
ใช่พ่อเป็นอัมพาต แล้วก็แม่ก็เป็นมะเร็ง
เราเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วเลี้ยงใครอีก
เลี้ยงลูก3 คน
เลี้ยงลูกอีก3 คนอีก เอาแม่ไม่มีแฟน
ใช่
เอาแล้วลูกมาไงอ่ะ
ก็มีลูกแล้วก็เลิกกัน
แล้วทำไมแม่ถึงเลิกกับพ่อ
เจ้าชู้ไงเจ้าชู้ไง
แม่มาชี้อะไรผมล่ะ โอ้โหแม่ชี้มาเจ้าชู้อย่างนี้โอ้ตายสิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ป่วยเป็นมะเร็งเลี้ยงลูกอีก3คนด้วยไก่ต้มน้ำปลา
ใช่เลี้ยงพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงให้อยู่ดีกินดีได้แต่เลี้ยงลูกเนี่ยเราก็เลี้ยงไปให้เขาหากินด้วย ลูกทุกคนเนี่ยขายของเป็นตั้งแต่7 ขวบเลยนะ
โอ้ผมจะต้องไปสอนลูกบ้างแล้ว
ใช่เลี้ยงเขาไม่ให้ขาด แต่ไม่ให้ได้เขาให้เขาสบายนะ
เราจะต้องสอนลูกของเราอ่ะให้รู้จักทำมาหากินโอ้ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวรอจบมันจบมหาลัยก่อนแล้วค่อยมันไปฝึกทำมาหากินไม่ได้
ไม่ได้
แม่นี่ฝึกลูกให้ค้าขายตั้งแต่อายุ7 ขวบ
ใช่พอปิดเทอมมาเนี่ยลูกทุกคนต้องมีอาชีพทำ
รู้จักหาเงินใช้ด้วยตัวเองแล้วเหรอ
เปิดเทอมมาปุ๊บลูกก็จะมีเงินละคนละ 3,000 4,000 ก็ต้องมี
เขาก็จะรู้จักคุณค่าของเงินด้วย
ใช่เพราะเราเลี้ยงลูกมาเราจะต้องให้เขาเห็นด้วยว่าเราเนี่ยเราลำบากนะจะต้องสอนเขา
นอกจากมีความเพียรพยายามแล้วยังมีหลักการในการดูแลคนให้เติบโตขึ้นมา อย่างมีคุณภาพขออนุญาตมอบโชคให้กับแม่หน่อยละกันอ่ะมาเคยเขย่าเซียมซีไหมแม่ นะอ่ะลองดูมาดูกันว่าแม่จะได้เงินเท่าไหร่ มา ออกมาแล้วโอเค แม่ได้สีแดงนะฮะสีแดง100 บาทใบแดง เพราะฉะนั้นในเมื่อแม่มีความพยายามมิตรแท้ประกันภัยนะครับขอเคียงข้างแม่อย่างนี้ตลอดไปแม่ได้100 บาทนะขอคืนก็แล้วกัน แม่ขอคืนนะ เพราะ100 บาทนี้มิตรแท้จะคูณให้แม่100 เท่า เป็นเท่าไหร่ เป็น ฮะ ลูก เป็นเท่าไหร่
อุ้ยไม่ได้เยอะจังอ่ะ
แม่ขอมอบให้แม่100 เท่า จากความเพียรพยายามของแม่ จากตัวอย่างที่ดีของแม่ ขอบคุณที่แม่เป็นคนดีแบบนี้นะแม่นะ
ค่ะขอบคุณ
นะแม่นะ
เอาคืนตรงไหนเอาคืนตรงไหน
นะ เอาคืนตรงไหน เอาคืนตรงไหน ไอรายการอื่นมาถ่ายแล้วชอบขอคืนเหรอไม่ แม่ ให้จริงๆนะ
ไม่เคยได้เงินจากใครอย่างนี้ก็เลยตกใจ
นะ น้ำตาไหลน้ำตาไหล
เพราะไม่เคยได้จากใคร
จริงเหรอ
จริง
ปกติเราต้องทำงานแล้วแลกถึงจะได้เงินใช่ไหม
ใช่อยู่ๆมาได้เฉยๆตกใจ
มิตรแท้ประกันภัยก็จะขออยู่เคียงข้างทุกคนทุกความพยายามอย่างนี้ตลอดไปฮะ ให้จริงนะ ให้จริงนะ แหมไม่ถามจะคืนตอนไหนฮะ
เอาไป
รู้ production ด้วยไว้ให้รู้ production แล้วต้องคืนตอนไหน <laughs> เฮ้ย อวยพรผมด้วย
ใช่ใช่ใช่กำลังจะพูดอยู่เลย
พูดว่า
ว่าอย่าเจ้าชู้นะ
ว้าย
รักเดียวใจ
โอ้แม่ โอ้โห
อย่าให้เขาไป
ตาย
โดดบ้านโดดช่องนะไม่ดี
<laughs> โดดบ้านโดดช่องเฮ้ยรู้ด้วยอ่ะ รู้ด้วยอ่ะ
ไม่ดี